อ่ะเดินดูลูกเดินดู ลุกขึ้นเดิน ลุกขึ้นเดิน ไม่เป็นไรเดินไป อ๋อ
เป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นไม่ได้
ครับ
เป็นไง ดีไหมโล่งขึ้นไหม
เหมือนเดิมอะ
อะไรนะ คืออะไรนะ
เหมือนเดิมเดินไม่ดี
คืออะไรนะ
เหมือนเดิมครับ
อยากเดินดี
เดินไม่ค่อยดี
อ๋อเดินไม่ค่อยดี เนี่ยเดินดีแล้ว <laughs> เออ เอามือออกปกติเดินได้คนเดียวไหม
ใช้ไม้เท้าครับต้องใช้ไม้เท้าครับ
เดิน
ปล่อย
ได้นิดหน่อย
โอเคเดินเดินต้องใช้ไม้เท้านะ เอาหลังมา
เดิน
หมุน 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 หมุนหมุนมา หมุนมาเดินมา ใช้ไม้เท้าปกติใช้ไม้เท้า ยังไงเดี๋ยวเล่าให้พี่ฟังก่อน
ใช้ไม้เท้าช่วยค้ำข้างหนึ่งอะ
แล้วก็เดินได้ไกล
แล้วก็จะเดินจะเขาจะมั่นใจเขาจะไม่ค่อยเขาจะไม่กลัวล้มถ้ามีไม้เท้าเขาจะเดินได้ดีครับ
หยุดก่อนอย่าเพิ่งเดิน โอเคแล้วถ้าไม่ใช้ไม้เท้าเดินได้ขนาดไหน
จะได้ช้าๆจะได้ช้าๆครับ
ได้ช้า อยู่เฉยนะมึงไปไหนนะ ห้ามเดินเลยนะ เสกก่อนเดี๋ยวกี้เดินให้ดูก่อนทำพิธีเนาะนี่หลังทำพิธีแล้วรีบทำบุญเลยโอเค
หกร้อย
กระดูกจมนะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยไม่ดี ที่กำลังเสกกันแหละ เคาะตรงไหนแต่ไปเสกตรงนู้นไง <laughs> เพราะเพราะตอนนี้ไปเสกตรงนู้น มันร้อนจริง ปอบพญานาคผีเจ้าโหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเขียนแค่นี้ พญานาคกลางด้วยจบ เดินมาเร็ว มาหาพี่เชียร์เก้ายี่ มา เยี่ยมไม่ต้องจับพี่เดิน มา นี่มา มา ดีมา มามาเรื่อยๆดี ดี มาเรื่อยๆลูกมา เดินไปเดินไปเรื่อยๆเลย นี่ จับแขนไว้นี่ดูแขนอย่างเดียวไม่ตกแล้วตอนเนี้ย เดินสบายๆมาหันหลังมาพลิกตัวเลยพลิกฝั่งไหนก็ได้มาเดินกลับ กลับ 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 กลับเดินไวมาหาพี่ มาไวเลย ก้าวไว ก้าวไวดีเก่งมากเลยก้าวไว ก้าวไวมา มาเดิน เดินมา เยี่ยมมาเลย มาเลย มา มา มาก้าวมา ก้าวมา ก้าวมา เอาไปนั่งลูกไปนั่งลูกนั่งสบายๆเอาไปนั่งเอาไปนั่ง
เหมือนกัน
ฮะ
เหมือนกัน
เออไปนั่งเถอะ มาดิขนาดนี้แล้ว <laughs> มาขนาดนี้แล้วเออนั่งไปนั่งเลยเอาเอามือนั่งเอามือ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 เออเก่ง
มือยันมือยันมือยัน
เดี๋ยวเออ เอาฟังพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตหลวงพ่อหลวงแม่นะ เมื่อกี้ก่อนทำพิธีใครเห็นมั่งยกมือขึ้น ก่อนจะทำพิธีใครเห็นอาการน้องเขาบ้างยกมือขึ้น เห็นกันทุกคนไหม หลังทำพิธีน้องเขาเดินดีขึ้นไหม ถ้าใครว่าเดินดีขึ้นยกมือขึ้น คุณพี่เป็นแฟนใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องเขาเดินดีขึ้นไหมพี่
ดีขึ้นครับ
เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆซ้ำเขาเราช่วยฟรีไงพี่
ครับ
ซ้ำซ้ำอันดับแรกอยากให้พี่พาน้องเข้าไปทำบุญทำบุญก่อนให้เจ้ากรรมเขาปล่อยก่อน
ครับ
แล้วก็อาการดีแล้วมาซ้ำได้เรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ต้องเดินได้ ปลอแหละนะอ่ะเรียบร้อยนะน้องนะโชคดีนะน้องเดินสบายขึ้นไหม
สบายขึ้น
สบายขึ้นยังไงจ๊ะเอาเล่าให้พี่ฟัง
เดินมันดีขึ้น
เหมือนพูดชัดขึ้นด้วยปะ
มันดียังไงมันเดินคล่องขึ้นไหม
มันลงน้ำหนักได้ดี
พูดชัดขึ้นด้วยปะเนี่ย
พูดชัดขึ้นด้วยไม่เสกทั้งตัวเวลาเสกเสกทั้งตัว พูดชัดขึ้นไหมลูก
ค่ะ
พูดชัดขึ้นเนาะเป็นอะไรมาพี่อยากจะรู้เป็นอะไรมา
เขา ร่างกายแข็งแรงนี่เขาไอเขาไม่สบายแล้วไอแล้วเหมือนจังหวะไอที่เขาก้มคออยู่แล้วตรงเส้นเลือดตรงคอมันเป็นแผลข้างในเป็นฉีกแล้วก็เลยกลายเป็นริ่มเลือดครับอุดที่ก้านสมอง
อ่า
แล้วก็สลบเลยครับ
วางนะอย่าไปไอนะพวกเราเนี่ย
ไอไอผิดท่าไอไม่ได้สรีระครับไอแรง
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจอ่ะโชคดีนะลูกนะเอาไปหาพี่เขาเลยเห็นไหมเดี๋ยวให้เขาเดินเองเลยนะเอาเดินไปเลยเราแข็งแรงแล้วไม่ต้องกลัว
ไม้เท้าอยู่ตรงนู้น
เออ
ๆครับผม
พี่เสกให้หมดแล้ว
อ่ะโชคดีค่ะเดินทาง
ให้หมดแล้วอ่ะขออนุญาตเอาสร้อยพี่ใหม่ก่อนนะมาเออ